แฉแซบนักร้องลูกทุ่งเทงานดังโครมด้วยเหตุผลอียังวะโดนสาปแต่ยังเชิด ชาวเน็ตมีเรื่องให้สืบกันต่อแบบไม่ต้องพัก เมื่อเพจดังเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด แฉสุดแซบวีรกรรมนักร้องลูกทุ่งรายหนึ่งเทงานดังโครมเพราะจะไปทำฟัน แม้โดนรุมสาปแต่ยังเชิดใส่ด้วยความมั่น ทิ้งท้าย ถึงว่าเด้งไหลก็ยังดังสู้คนอื่นไม่ได้ เหตุผลเพราะทำตัวไม่น่ารักนี่เอง ทางเพจโพสต์ข้อความแฉระบุว่า รู้ไหม ทำไมซุปตาบางคนยังอยู่ในวงการได้นาน มีงานมีแต่คนรัก เพราะเขาสะกดคำว่าวินัย และความรับผิดชอบเป็นไงแม่ ส่วนพวกคิดว่าตัวเองดังมักทำตัวไร้ความรับผิดชอบเทงานดังโครมเช่นนักร้องลูกทุ่งท่านหนึ่ง ดีลงานกันเป็นมาสักพักตอบตกลงโดยไม่อิดออดเพื่อจะออกรายการผู้ใหญ่รับรู้นัดกอง เชิญสื่อเกียมมาทำข่าวล่ะ สุดท้าย มาไม่ได้ล่ะค่ะ จะไปทำฟัน เอ๊ะ ทำฟันใช้เวลาเป็นวันไหมนะ ทีมงานเลยขออทำกี่โมงคะ เราขยับเวลาให้ได้ด้วยความมั่น ไม่ได้ค่ะ ยังไงก็ไปไม่ได้ ทีมงานอ้อนวอน งั้นวันถัดไปไหมคะ เพราะเกียมทุกอย่างไว้หมดแล้วนักร้องเชิดว่าเชิดแบบ อีดอเอ็กซ์ดังแหละพูดดีๆให้รื่นหูสักนิดก็ไม่ได้สรุปเท กอง เขาเสียหายชีก็ไม่สนสื่อรุมสาปแล้วเด้อ ถึงว่าเด้งเท่าไหร่ก็ยังดังสู้คนอื่นไม่ได้ เพราะทำตัวไม่น่ารักนี่เองด้วยรักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีพิมเมียทนายตั้ม